ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ก่อนหน้านั้นชิงสุยรู้สึกได้ถึงกลิ่นอายสีเขียวที่เข้ามายังร่างกายของเขา กลิ่นอายนี้ไหลออกมาจากมังกรอสูรพิษหยกเมื่อมันหนีขึ้นไปบนท้องฟ้า ในท้ายที่สุดเขาก็ไม่อาจหลบการโจมตีของพวกมันได้ทั้งหมด อูอูตายไปทันทีหลังจากศีรษะของเขาถูกฟาดด้วยแส้เปลวเพลิงขั้นแรกเริ่มของชิงสุย สมองของเขาแยกออกจากกันในทันที ชิงสุยเฝ้ามองกูอูร่วงหล่นลงไปจากท้องฟ้าด้วยความโล่งใจอย่างยิ่ง เครื่องรางสะบั่นหัวใจนั้นทรงพลังอย่างยิ่ง การโจมตีทางจิตใจย่อมเป็นกลยุทธ์ที่ดีอย่างยิ่งในการประลอง เว้นเสียแต่ว่าบุคคลที่โดนนั้นมีจิตใจที่แข็งแกร่งและไม่อาจถูกล่อลวงได้ด้วยสิ่งเลวร้าย เครื่องรางสะบั่นหัวใจจะโจมตีไปยังจิตใจโดยตรง อย่างไรก็ตามชิงสุยยังไม่แน่ใจว่าผลของเครื่องรางสะบั่นหัวใจนั้นเป็นแบบไหนแล้วจะส่งผลเช่นไรต่อผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเขา แต่หากเครื่องรางถูกใช้ใส่ผู้ที่อยู่ในขั้นแรกเริ่มของระดับพลังปราณจักรพรรดิย่อมส่งผลที่รุนแรงยิ่งเพราะจิตใจพวกเขาอาจจะยังไม่แข็งแกร่งมากพอและนี่เป็นการโจมตีทางจิตใจ ไม่ว่ายังไงชิงสุยย่อมพึงพอใจอย่างยิ่งหากศัตรูของเขาโดนผลของเครื่องรางนี้ศพของกูอูร่วงหล่นลงไปที่พื้นพร้อมกับเสียงที่ดังขั้นมา ร่างกายของผู้ฝึกตนระดับพลังปราณจักรพรรดินั้นมีความแข็งแกร่งราวกับเหล็กกล้าจึงอธิบายได้ว่าเหตุใดร่างกายของเขาจึงไม่แหลกเป็นเสี่ยงเมื่อตกลงมาจากที่สูงเพียงนั้นชิงสุยค่อยๆลงมาที่ลานประลองช้าๆเขาได้รับประโยชน์มากมายจากการประลองกับชายหนุ่มจากค่ายกลหุบเขาพิษผู้นี้และนั่นทำให้เขาได้รับแส้เปลวเพลิงขั้นแรกเริ่มเพื่อใช้ในการโจมตีได้การโจมตีแส้ไม่เพียงแต่ว่องไวและรวดเร็วแต่ยังคงคุณสมบัติของเคล็ดวิชาเปลวเพลิงขั้นแรกเริ่มเอาไว้ได้ในตอนนี้เคล็ดวิชาเปลวเพลิงขั้นแรกเริ่มสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ดียิ่งกว่าก่อนหน้านี้ เมื่อเขาพบว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปเป็นสิ่งต่างๆได้ เขาก็เริ่มมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างของเคล็ดวิชาเปลวเพลิงขั้นแรกเริ่มให้กลายเป็นสัตว์อสูรซึ่งจะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างยิ่งและยังสามารถข่มขู่ศัตรูของเขาได้ในการประลอง เคล็ดวิชาที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้อย่างน้อยก็จัดเป็นเคล็ดวิชาในตำนาน อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าเคล็ดวิชาในตำนานทั้งหมดจะเป็นเคล็ดวิชาที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ ฝูงชนต่างตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่มีใครกล่าวอะไรบรรยากาศโดยรอบเต็มไปด้วยความเงียบงัน อย่างไรก็ตามพวกเขาต่างโล่งใจที่กูอูได้ตายไป เพราะมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเลยหากตระกูลมู่ได้รับชัยชนะ แต่หากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนี้ผกผันไปย่อมไม่มีใครสามารถหยุดกูอูจากความบ้าคลั่งของเขาได้แน่นอน แม้ว่าหากชิงสุยพ่ายแพ้และตระกูลกระบี่ศักดิ์สิทธิ์เข้าไปประลองกับกูอูต่อ สงครามย่อมบังเกิดขึ้นไม่ว่าใครจะชนะหรือแพ้ ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องในที่แห่งนี้ย่อมจะโดนสังหารไปด้วย แต่ตอนนี้ชิงสุยได้รับชัยชนะความสงบสุขย่อมบังเกิดขึ้น หากค่ายกลหุบเขาพิษฉลาดพอพวกเขาย่อมจะไม่ก่อปัญหาใดๆอีกต่อไป พวกเขาควรจะเก็บตัวเงียบๆและไม่ยุ่งเกี่ยวใดๆกับชิงสุยอีกอนาคต การทำลายล้างนิกายย่อมเป็นสิ่งที่ชิงสุยสามารถทำได้จริงๆมิใช่เพียงเรื่องในจินตนาการ ชิงสุยประกบกำปั้นของเขาและโค้งคำนับให้กับฝูงชนรอบๆลานประลอง จากนั้นเขาก็มองไปที่คนของค่ายกลหุบเขาพิษและกล่าวว่า ท่านผู้อาวุโสจากค่ายกลหุบเขาพิษมีสิ่งใดที่พวกท่านต้องการบอกกับพวกเราอีกหรือไม่ ไม่มีอีกแล้ว หลังจากเวลาช่วงสั้นสั้นชายชราที่เป็นผู้นำของค่ายกลหุบเขาพิษกล่าวเช่นนี้อย่างไม่เต็มใจและยากลำบาก วันนี้เป็นวันอันเป็นมงคลสำหรับมู่ชิงและข้าขอบคุณสำหรับการสร้างความสนุกที่พวกท่านมอบให้เราข้าหวังว่าจะไม่มีความสนุกเช่นนี้เกิดขึ้นอีกคนฉลาดเช่นท่านน่าจะรู้ดีว่าอะไรควรทำไม่ควรทำตั้งแต่บัดนี้ ข้าไม่อยากจะเห็นตระกูลมู่ต้องเจ็บปวด หากพวกเขาต้องเจ็บปวดข้าจะทำให้ผู้ที่ทำต้องชดใช้เป็น100เท่าไม่ว่ามันจะเป็นใครไม่ว่าจะมากจากนิกายใหญ่หรือตระกูลขุนนางใดๆนั่นไม่สำคัญเท่ากับครอบครัวของพวกเขาต้องถูกทำลายลงไป หลังจากกล่าวครั้งสุดท้ายชิงสุยก็เดินลงไปจากลานประลองช้าๆผู้คนของค่ายกลหุบเขาพิษเดินขึ้นมาบนลานประลองเพื่อนำร่างของกูอูลงไป ในขณะเดียวกันชายชราหันไปทางฝูงชนในขณะที่ประสานมือของเขาและกล่าวว่าค่ายกลหุบเขาพิษไม่มีเหตุอื่นๆที่จะอยู่ต่อไปดังนั้นเราจะขอจากไปตั้งแต่ตอนนี้ลาก่อน ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพวกเขาคงไม่น่าด้านพอที่จะอยู่ต่อดังนั้นการจากไปตั้งแต่ตอนนี้จึงเป็นการดีที่สุดการสูญเสียกู่สงและกู่อูเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของพวกเขาเมื่อพวกเขาพ่ายแพ้ชิงสุยถึง2ครั้งทำให้ความภาคภูมิใจของพวกเขานั้นหมดสิ้นไปและยากที่จะล้างแค้น การล้างแค้นย่อมเป็นไปได้ยากเพราะชิงสุยและตระกูลมู่สามารถแสดงให้เห็นว่าพวกเขาจะมีความแข็งแกร่งในอนาคตมากมายเพียงใด หากพวกเขาก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆค่ายกลหุบเขาพิษย่อมทำได้เพียงอยู่เงียบๆเพื่อความอยู่รอดแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นและค่ายกลหุบเขาพิษได้รับโอกาสบางอย่างพวกย่อมกลับมาล้างแค้นกลับชิงสุยและทำลายตระกูลมู่ไปในทันที หากชิงสุยปล่อยพวกเขาไปอย่างเงียบๆนั่นแสดงว่าเขาต้องมั่นใจมากว่าเขาจะจัดการได้หากพวกเขากลับมาล้างแค้นในอนาคตการปล่อยพวกเขาไปเป็นเหมือนแรงจูงใจให้ตระกูลมู่และตัวเขาเอง ค่ายกลหุบเขาพิษเป็นเหมือนกับหมาป่าพิษที่สามารถแว้งกัดได้ตลอดเวลา พวกเขาต้องการระวังตัวอยู่เสมอและต้องหมั่นฝึกฝนอยู่ตลอดเวลา หากพวกเขาหมั่นฝึกฝนหมาป่าพิษนั้นย่อมเป็นเหมือนมดตัวเล็กๆที่ไม่อาจทำอะไรได้ ยังไงแม้เพียงมดตัวเล็กๆก็อาจจะกลับมาแว้งกัดได้เช่นกัน พิธีแต่งงานยังคงดำเนินต่อไปแต่พิธีต่างๆนั้นเร่งรีบมากขึ้น ในช่วงเวลายามบ่ายแขกส่วนใหญ่ก็จากไป เหลือเพียงตระกูลกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ตระกูลตง และตระกูลซุนเช่นเดียวกับเส้นใยแมงมุมแพรวาปีผู้คนของตระกูลเหล่านั้นได้เข้ามายังห้องโถงใหญ่ของตระกูลมู่ นี่เป็นงานละยงอาหารค่ำเพียงญาติสนิทและมิตรสหายเข้าร่วมเท่านั้น หลังจากได้เห็นความสามารถของชิงสุยในวันนี้พวกเขาก็รู้ว่าควรทำเช่นไร ย่อมต้องสานต่อความสัมพันธ์เท่านั้นระหว่างพวกเขาเท่านั้น เส้นใยแมงมุมแพรวานั้นอยู่ที่นี่เพราะชิงสุยซึ่งคนอื่นๆก็รู้อยู่แล้ว ทุกๆคนรู้ว่ามีเรื่องลึกลับระหว่างชิงสุยและหญิงสาวที่เป็นผู้นำของเส้นใยแมงมุมแพรวาแต่ไม่มีใครกล่าวอะไรในเรื่องนี้พวกเขาทั้งสองไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากมายเพราะกลัวว่าจะไปเพิ่มความสงสัยให้แก่คนอื่นๆไม่ว่ายังไงสมาชิกของตระกูลมู่ได้แจ้งเกี่ยวกับเรื่องของภรรยาคนอื่นๆของชิงสุยและพวกเขาก็ไม่ได้แปลกใจมากนักเพราะพวกเขาหลายคนก็มีภรรยาหลายคนเช่นกัน พวกเขารู้ว่าชิงสุยจะเป็นชายหนุ่มที่โดดเด่นอย่างยิ่งในอนาคตดังนั้นจึงไม่มีใครคิดว่ามู่ชิงจะเป็นภรรยาเพียงคนเดียวของเขา สมาชิกส่วนใหญ่ของตระกูลมู่ค่อนข้างชรามากแล้วและด้วยประสบการณ์มากมายของพวกเขาจึงคาดคิดไว้เช่นนี้อยู่แล้วไม่ว่าชิงสุยได้ตัดสินใจที่จะทำอะไรก็ตามพวกเขาก็คิดว่าไม่ควรไปยุ่งกับการตัดสินใจของเขามู่ จิงนั่งลงข้างซ้ายของชิงสุยขณะที่อี้เหอนั่งอยู่ทางขวาของเขา ชิงสุยใช้โอกาสนี้ถามอี้เหอว่าเหตุใดนางจึงมายังมหาทวีปราชันเหนือฟ้าและนางก็ให้คำตอบง่ายๆก่อนจะจบการสนทนา หลังจากนั้นตระกูลมู่ ตระกูลกระบี่ศักดิ์สิทธิ์รวมถึงตระกูลตงและตระกูลซุนก็ขอสานสัมพันธ์ขึ้นอีกครั้ง เป้าหมายหลักย่อมเป็นเพราะชิงสุย ในเวลาเดียวกันอี้เหอก็อยากจะเข้าร่วมพันธมิตรเช่นกัน ซึ่งชิงสุยยินดีอย่างยิ่งที่นางเข้าร่วมเช่นกัน เขายินดีเป็นอย่างยิ่งที่รู้ว่าเส้นใยแมงมุมแพรวาเข้าร่วมพันธมิตรเช่นกัน หากมีเรื่องใดๆเกิดขึ้นในอนาคตย่อมมีผู้ช่วยเหลือมากมาย ดังนั้นงานเลี้ยงอาหารค่ำจึงกินเวลาจนถึงช่วงดึกมู่ชิงและอี้เหอจากไปก่อนเพื่อที่มู่ชิงจะพาอี้เหอไปพักที่ห้องของนางก่อนที่อี้เหอจะจากไป นางมีสีหน้าที่หดหู่แต่นางก็เก็บซ่อนเอาไว้เมื่ออยู่ต่อหน้าคนอื่นๆเพราะคืนนี้เป็นคืนงานแต่งงานของชิงสุยและมู่ชิงสมาชิกของตระกูลกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ตระกูลตง และตระกูลซุนยังคงพักอยู่ในคฤหาสน์ตระกูลมู่ในคืนนี้ก่อนจะจากไปในเช้าวันพรุ่งนี้ จิงสุยรู้ว่าเขาไม่อาจเข้าไปยังดินแดนหยกยุพราชอมตะได้ในคืนนี้ดังนั้นเขาจึงใช้เวลาของเขาสำหรับวันนี้ในตอนเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นห้องนอนของพวกเขาคือบ้านพักที่มู่ชิงออกแบบด้วยตัวนางเอง การตกแต่งภายในนั้นงดงามอย่างยิ่งและไม่ได้ตกแต่งตามความชอบของนาง บรรยากาศอันหรูหราในห้องนี้ราวกับผู้ที่เข้ามาอยู่อาศัยนั้นเป็นชนชั้นสูง เตียงถูกปกคลุมด้วยผ้าห่มสีทองปักด้วยทองคำขาวและมีลายหงส์เพลิงคู่ที่เป็นสัญลักษณ์ของคู่สามีภรรยานอกจากนี้ชิงสุยยืนอยู่กับภรรยาของเขาที่สวมชุดลายหงส์เพลิงทองคำขณะที่เขาเหลือบมองนางด้วยความรักมู่ จิงนั้นเขินอายและหน้าแดงเมื่อนางเห็นความรักในดวงตาของเขา เส้นโค้งของริมฝีปากอันบอบบางของนางดูน่ารักอย่างยิ่งและด้วยท่าทีเช่นนี้ที่มาจากหญิงที่เก่งและฉลาดเช่นนาง จิงสุยไม่อาจต้านทานต่อการย้ายวนตรงหน้าได้ เขาอุ้มนางขึ้นมาและวางนางลงบนเตียงนอน ความนุ่มของเตียงและหญิงที่เป็นที่รักในอ้อมแขนของเขาทำให้เขาตกอยู่ในความหลงไหล ทำให้ห้องนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศของความรักจนถึงเวลารุ่งเช้า อี้เหอยืนอยู่หน้าต่างของห้องนอนเฝ้าดูแสงไฟจากงานเทศกาลปีใหม่ พื้นที่แห่งนี้ยังคงเต็มไปด้วยบรรยากาศของวันปีใหม่ดังนั้นนางอาจจะต้องอยู่ที่นี่ต่ออีกสัก 2-3 วันก่อนที่นางจะกลับไปได้ นอกจากนี้ตระกูลมู่ยังคงเฉลิมฉลองงานมงคลทั้งสอง งานทำให้ความรู้สึกของนางยิ่งเลวร้ายลงไปอีกแม้ว่าท้องฟ้าจะเริ่มมืดลงเสียงหัวเราะยังคงดังออกมาจากบางห้องของคฤหาสน์ตระกูลมู่ เมื่อภาพของชิงสุยและลูกสาวคนโตของตระกูลมู่แสดงความรักต่อกันและกันปรากฏขึ้นในใจของนาง นางรู้สึกเจ็บปวดในหัวใจของนาง นางพยายามหาเขามาตลอด แต่นางก็รู้ว่าความรู้สึกที่ผ่านมาระหว่างสองคนนั้นได้จางหายไปแล้ว เพราะมันนานมากแล้วที่นางและเขาไม่ได้พบกัน นางกลัวว่าจะสูญเสียสิ่งที่นางเคยมี ความพยายามทั้งหมดของนางก็เป็นเพราะเขาและนางก็พร้อมที่จะตกเป็นของเขา นางมีเพียงชิงสุยในหัวใจและไม่มีผู้ใดจะมาแทนที่เขาได้ นางไม่เคยคิดที่จะแต่งงานกับผู้ใดนอกจากชิงสุย หากไม่เป็นเช่นนั้นนางก็จะอยู่คนเดียวไปตลอดชีวิตตลอดหลายปีที่ผ่านมาความพยายามของนางคือการฝึกฝนไล่ตามเขาเพื่อที่นางจะได้ไม่เป็นภาระแก่เขา เมื่อมองไปที่หน้าต่างที่สว่างไสวในบ้านที่อยู่ห่างออกไป นางก็รู้ทันทีว่านั้นคือเรือนหอของชิงสุยและมู่ชิงอี้เหอมีความโหยหาอย่างยิ่งบนใบหน้าของนาง วันหนึ่งนางอาจจะสามารถเป็นเจ้าสาวของคนที่รักนางได้จริงๆในตอนกลางวันนางเห็นสายตาของเขาเมื่อเขามองมาที่นาง มีความประหลาดใจและความจริงใจในสายตาของเขาแต่มันแตกต่างออกไปจากสายตาของเขาตอนที่อยู่ในนครร้อยไมล์เขามีฐานะสูงส่งและไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ประโยชน์จากนางเหมือนเมื่อก่อน ในวันถัดมาชิงสุยตื่นสายอีกครั้งนี่เป็นความผิดปกติของเขาที่มักจะฝึกฝนยามเช้าในทุกๆวัน เมื่อคืนเป็นคืนแต่งงานของเขาดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่ผ่อนคลายตัวเองเสียเองหน่อย เมื่อเขาและมู่ จึงตื่นขึ้นพวกเขาก็สานสัมพันธ์กันอีกครั้ง หลังจากเสร็จสิ้นแสงแดดจากภายนอกส่องผ่านกระจกเข้ามายังห้องนี้ เวลากลางวันในช่วงฤดูหนาวนั้นล่าช้าตามปกติ ชิงสุยข้าเป็นภรรยาของเจ้าจริงๆแล้วในตอนนี้ มู่ จึงกล่าวอย่างยินดี เจ้าเป็นภรรยาของข้าตั้งแต่ก่อนพิธีแต่งงานแล้ว เจ้าเป็นภรรยาของข้าแม้ว่าจะปราศจากงานเลี้ยงและพิธีใดๆ ชิงสุยกอดมู่ชิงขณะที่กล่าวด้วยรอยยิ้มแปลกประหลาดยิ่งเจ้าก็รู้ดีโชคชะตาเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เจ้ามาจากมหาทวีปเมฆามรกตและข้ามาจากมหาทวีปราชันเหนือฟ้า ความห่างระหว่างเรานั้นเป็นร้อยเป็นพันล้านลี้แต่เราก็พบกันจนได้ มู่ จิงมองไปยังชิงสุยด้วยดวงตาที่งดงามของนางขณะที่นางครุ่นคิดถึงโชคชะตาที่ทำให้พวกเขาได้เป็นหนึ่งเดียวกันและนั่นคือเหตุผลที่ข้าบอกว่าการแต่งงานของเราเป็นของขวัญที่มาจากสวรรค์ เจ้าถูกกำหนดมาแล้วว่าให้อยู่กับข้าชิงสุยหัวเราะชิงสุยแม่นางอี้ก็ชื่นชอบเจ้างั้นหรือมู่ชิงถามด้วยรอยยิ้มขณะที่เปลี่ยนเรื่องคุยในทันที คำถามนี้ทำให้ชิงสุยประหลาดใจแต่เขายังคงยิ้มและกล่าวว่าเจ้าหึงหวงงั้นหรือข้าจริงจังนะหญิงสาวผู้นั้นมาที่นี่เพื่อตามหาเจ้าเจ้าไม่รู้สึกอะไรกับนางเลยงั้นหรือมู่ชิงเย้ยหยัน นางมาที่นี่เพื่อตามหาข้างั้นหรือชิงซุยงุนงงเมื่อเขามองไปยังมู่ชิงนางไม่ได้พูดเช่นนั้นแต่ข้ารู้ว่านางกำลังพูดถึงเจ้าความพยายามทั้งหมดของนางเพียงเพราะเจ้าและนางต้องการที่จะพบกับเจ้า ข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างเจ้ากับนางที่ทำให้นางต้องทำเช่นนี้แต่เจ้าทิ้งนางมาก่อนหน้านี้งั้นหรือมู่ชิงอยากจะรู้เกี่ยวกับอดีตของทั้งสองอย่างยิ่งหลังจากตกตะลึงกับคำถามของนาง เขาก็ตีไปที่ก้นของนางและกล่าวว่าเจ้าพูดเรื่องไร้สาระอะไรกันพวกเราไม่ได้พบกันมานานหลายปีก็เท่านั้นมู่ จิงหนาแดงขณะที่นางจ้องไปยังดวงตาของชิงสุยแต่นางก็รีบหันกลับไปอย่างรวดเร็วและทำตัวเองให้ร่าเริงพร้อมกล่าวว่าเจ้าก็รู้ว่าเจ้าสามารถแต่งงานกับแม่นางอี้หากเจ้าต้องการคำพูดของมู่ จิงทำให้ชิงสุยตกตะลึงจริงๆมันจะเป็นเรื่องปกติหากห่าวหยุนลิ่วลี่เป็นผู้กล่าวเช่นนี้แทนแต่เมื่อมันออกจากปากหญิงสาวเช่นมู่ชิงนั้นเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงเล็กน้อย เขายังคงเงียบขณะที่มองไปที่นางด้วยรอยยิ้มมุมปากอย่ามองข้าเช่นนั้นข้าเพียงคิดว่าแม่นางอี้นั้นเป็นทุกอย่างยิ่งในตอนนี้มู่ชิงพูดด้วยความรู้สึกเขินอายบนใบหน้าของนางหญิงโง่ เจ้ายินดีที่จะแบ่งปันสามีของเจ้าให้กับคนที่เพิ่งจะเคยพบงานหรือชิงสุยมีความสุขอย่างยิ่งจากความไร้เดียงสาด้านความรักของภรรยาของเขาข้าไม่ยอมแบ่งปันสามีของข้าให้กับผู้ใด ข้าเพียงรู้สึกว่านางย่อมมีความรู้สึกบางอย่างต่อคนโง่เช่นเจ้าชิงสุยนั้นเงียบไปกับคำพูดของภรรยาของเขาทันที ตระกูลกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ตระกูลตงและตระกูลซุนได้จากไปในตอนเช้าอย่างไรก็ตามตงเหยียนและซุนเหยียนยังคงอยู่ต่อเพราะพวกเขารู้ว่าชิงสุยจะจากไปในอีกไม่กี่วัน จากนั้นพวกเขาย่อมเสนอที่จะเป็นพี่น้องร่วมสาบานต่อกันและกันได้ ในด้านหลังของลานฝึกฝนชิงสุยและอี้เหอนั่งอยู่ตรงข้ามกันในศาลาหลังหนึ่ง อี้เหอยิ้มขณะที่มองไปยังชิงสุยตลอดเวลาที่นางนั่งอยู่ที่นี่ แม่นางอี้แม้ว่าพวกเราจะไม่ได้พบกันนานแล้ว ท่านก็ไม่ควรมองข้าเช่นนั้น ชิงสุยกล่าวขณะที่เขามองไปยังหญิงสาวผู้งดงามตรงหน้าเขา เจ้าเติบโตขึ้นมากจริงๆ เจ้าและมู่ชิงนั้นเหมาะสมกันอย่างยิ่ง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ